สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เป็นจับคู่110หน่วยบน งวดที่แล้วของพิกุลแตก3ตัวนะคะ เข้าทั้ง110และหน่วย ใน EP ที่13นะคะของงวดที่แล้วนะคะ เราก็คาดหวังว่าโค้งสุดท้ายของเราก็จะแตก3ตัวเหมือนเคยนะคะเพื่อนๆ เราจะได้มีเงินไปเที่ยวปีใหม่กันนะคะ ช่องของพิกุลนะคะมีคนติดตามน้อยมาก ยอดวิวก็น้อยมากเลยค่ะ ทั้งที่ตัวเลขก็เข้าดี พิกุลก็งงเหมือนกันนะคะ ยังไงรบกวนเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดแชร์คลิปของพิกุลไปเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พิกุลนะคะทำคลิปงวดต่อไปนะคะ ถ้ายอดวิวน้อย คนติดตามก็น้อยแบบนี้พิกุลก็อาจจะเลิกทำนะคะ เพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์ให้พิกุลนะคะ ก็ขอให้ ร่ำรวยถูกหวยและมีสุขภาพที่ดีทุกคนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ในโค้งสุดท้ายของเรา ค่ะ ทีนี้เรามาดู ตัวเลขของเรานะ เพื่อนๆคะพี่กุลจะเอาตัวเลขมาจากEP ที่ผ่านๆมานะคะ ทีนี้เรามาดู ในหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ ใน EP ที่แล้วก็เข้าทั้ง2สูตรนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขของเรากันนะคะ เราก็คาดหวังว่า ในงวดนี้เราจะแตก3ตัวกันอีกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้ง2สูตร และงวดนี้พี่กุลก็เชื่อว่ามันจะเข้าทั้ง2สูตรอีกเช่นเคยนะคะ หลักร้อยของพี่กุลนะคะ จะมาจาก EP 7 นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ EP 7 นะคะ นี่เป็นหลักร้อยนะคะ มาดูสูตรที่1นะคะ สูตรที่1หลักร้อยนะคะ สูตรที่1สูตรที่1ได้0346 0346นะคะเพื่อนๆ สูตรที่2นะคะได้9135นะคะ สูตรที่2 9135ในหลักร้อยนะคะเพื่อนๆคะ มันจะมีตัวที่ชนกันอยู่3นะคะเพื่อนๆมี3 3เนี่ยเป็นตัวชนนะคะ แต่ว่าพี่กุลจะลองไว้นะคะพี่กุลจะลองไว้อีกก็คือ1 1กับ5นะคะ1กับ5พี่กุลขอเป็นตัวรองนะคะเป็นตัวรอง เพราะฉะนั้นหลักร้อยของเราจะได้3 1แล้วก็5นะคะเพื่อนๆ ทีนี้หลัก10ล่ะหลัก10ล่ะ หลัก10ของเรานะคะ หลัก10ของเราจะมาจากEP 3นะคะ EP 3งวดที่แล้วของเราหลัก10ก็จะเข้าทั้ง2สูตรนะคะ EP นี้เราก็คาดว่าหลัก10ของเราก็จะเข้าทั้ง2สูตรนะคะหลัก10สูตรที่1นะคะสูตรที่1หลัก10ของเราสูตรที่1นะคะ89124สูตรที่2ของเรานะคะ806สูตรที่2 806สูตรที่2ของเรานะคะสูตรที่เป็นหลัก10ของเรานะคะหลัก10ของเราอันนี้หลักร้อย หลัก10ของเรานะคะตัวชนอยู่ที่8 8ตัวเดียวนะคะ แล้วพี่กุลก็จะมีตัวรองให้ด้วยนะคะตัวรองพี่กุลขอเป็น4 0แล้วก็6นะคะ4 0 6นะคะเป็นตัวรอง ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยกันนะคะเพื่อนๆหลักหน่วย หน่วยบนของเรานะคะ จะมาจาก EP ที่1นะคะ EP 1ของงวดนี้นะคะ หน่วยบนของเราสูตรที่1นะคะ ก็คือ6802นะคะ6802ส่วนหน่วยบนสูตรที่2นะคะ หน่วยบนสูตรที่2นะคะ046 046ในงวดที่ผ่านมานะคะหน่วยบนของเราก็เข้า2สูตรเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะงวดนี้เรามาดูหลัก หน่วยบนของเรานะคะตัวชนอยู่ที่6แล้วก็0นะคะ6กับ0ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาจับคู่กันนะคะ หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย หลักร้อยนะคะ3 1 5หลักสิบนะคะ8 4 0 6หลักหน่วยนะคะ0กับ6ทีนี้เราจะมาจับคู่กันนะคะ เพื่อนๆ จับคู่ เพื่อนๆคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถหาเลขดับกับแต้มมาตัดได้นะคะเพื่อจะได้ลดต้นทุนนะคะเพื่อนๆคะ และรบกวนเพื่อนๆนะคะกดแชร์ให้พี่กุลคนละ5แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กุลด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆคะมาตามกันต่อนะคะ3 8 0 3 8 6 3 4 0 3 4 6 3 0 0 3 0 6 3 6 0 3 6 6ทีนี้เราได้3แล้วทีนี้เรามา1นะคะ1 8 0 1 8 6 1 4 0 1 4 6 1 0 0 1 0 6 1 6 0 1 6 6ทีนี้เรามาดู5นะคะ5 5 8 0 5 8 6 5 4 0 5 4 6 5 0 0 5 0 6 5 6 0แล้วก็5 6 6ทั้งหมด24ชุดนะคะเพื่อนๆคะ24ชุดขอให้หาเลขดับหรือไม่ก็เป็นแต้มมาตัดนะคะเพื่อนๆยังไงก็ขอให้เพื่อนๆพิจารณาเป็นแนวทางนะคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะขอให้อย่าลืมกดแชร์ให้พิกุลคนละ5แชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะขอให้รวยๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ